ใจใหญ่ก็มูขอบคุณค่ะทางช่องแตงโม แขนสั่นหลาย <laughs> คนละพวงคนละพัง ขออภัยเด้อพี่น้องมันทางพาบดี หอมหวนมามือนี้เด้อพี่อย่าลืมกัน เอียงหูมารอฟังอย่านางงลงเสือ เอามาแล้วทีมงานแม่เตียงเจ้าภาพบุญบ้านข่าวสารนะคะวันที่ยี่สิบสี่เบิ่งได้ลานแตกศูนย์เก้าไปเด้อยายอวย
อัน ขอบคุณครับ
ขอบ อีแม่เอ้ยโชคให้มาเด้อ รับพวงมาลัยก่อนนะคะ จ้าสิของข้อนั่นล่ะเดี๋ยวเอาให้มันครบก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ มาดามหวกนะคะแล้วค่ะแม่แดงนะคะแม่เตียง
สุมพันหมานศูนย์เก้ายิ้มกับแตงโมให้ก้อนหมู
ของผู้ใดคือเฮ็ดเป็นตาฮักแค่นั้นแหม วีระเดชนะคะมาจากกรุงเทพเพิ่นมันโอ้ขอบคุณค่ะขอให้ร่ำให้รวยด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณครับ
เอาล่ำซะก่อน หอดใส่แล้วเขาก็เลยลืม ขออภัยพี่น้องมันมันพังพาบดี หอมหวนมามือนี้เด้อพินทัน เอียงหูมารบอย่านางองลงเสือ แอมเคยเจอแต่เขาจีหลังเวทีเคยเอาโต หอมหัวนางขอกราบพ่อ หอมหัวนางขอกราบแม่ เป็นแรงใจทุกทุกท่านบัดลงทานอย่านายให้สายพี่น้องเอ้ย
มหามงคลกับปืนพระสุขนิกรบอกเคยลืมยังป่าปืมยังซึมอุ่น พระพรทรงดีบ่สุนแสงพิรุณใสส่องฟ้า ภาวะล้อมกล่อมใส จุดธูปเทียนดอกไม้ บูชาใส ในสวงอูบาทาปกเป็นผู้คุมได้สมเลืองโยคือน้ำชาวสยามน้ำไทยมา สะดุดีองค์ราชา ทะลึงลาประมาหมื่น หายพระพรทรงเสินหายวันขึ้นทุกสุขอนพระพรแก้วไวยเวียน หาท่านว่าบอกข้าเตือนให้หมุนเปลี่ยนเวียนทวา